สวัสดีครับผมคลิปนี้เรายังอยู่ในสวนไผ่กันอยู่นะครับเพราะว่ามีหลายท่านหลายคนสอบถามกันเข้ามาหรือไม่ก็คอมเมนต์เข้ามาว่าเอ๊ะตกลงพื้นที่แบบไหนปลูกไผ่ออกหน่อดีที่สุดเพราะว่าในช่องของผมเนี่ยได้นำเสนอเรื่องราวของการทำหน่อไม้นอกฤดูแม้กระทั่งหน้าแล้งมันก็ยังมีภาพของหน่อไม้ที่ออกจากสวนอัปเดตเป็นวิดีโอให้ชมอยู่ต่อเนื่องนะครับซึ่งประสบการณ์ที่ผมได้ปลูกไผ่มาก็หลายร้อยกอนะครับไผ่ที่สมควรเอาไว้ผมก็เอาไว้ไผ่ที่ ไม่ work สำหรับผมผมก็จะกันออกนะครับเข้าเรื่องกันเลยกับคำถามที่ว่าพื้นที่แบบไหนปลูกไผ่ดีที่สุดผมใช้คำว่าดีที่สุดดีที่สุดในที่หมายถึงสามารถออกหน่อตลอดทั้งปีโดยที่ไม่ต้องวางระบบน้ำนะครับไผ่ปักกิ่งที่เห็นในคลิปนี้เนี่ยผมปลูกบนพื้นที่ดินเหนียวนะครับดินเหนียวปนร่วนมันก็คือสามารถปั้นเป็นก้อนได้นิดนึงเป็นผืนนาเก่านะครับ พื้นที่ตรงนี้มันจะมีน้ำขังทุกปีเลยก็คือมันเป็นพื้นที่ติดข้างห้วยผมไม่ได้วางระบบน้ำไม่ได้ติดสปริงเกอร์ไผ่ก็สามารถออกหน่อได้ตลอดทั้งปีนะครับสรุปคือพื้นที่ดินเหนียวปนร่วนก็คือปั้นลูกหนังสติ๊กได้นะครับเป็นที่นาเก่าที่สำคัญมันมีน้ำขังทุกปีเลยแต่ขังไม่นานนะขังประมาณสัก ครึ่งเดือนก็มีแต่พอช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันจะสามารถออกหน่อได้ตลอดฤดูกาลนะครับเพราะว่ามันติดห้วยด้วยอีกอย่างหนึ่งคือรากไผ่สามารถกระจายเป็นวงกว้างได้สามารถหาอาหารได้ไกลมากนะครับดินบริเวณรอบกอไผ่เนี่ยบางครั้งมันจะมีความแน่นทึบนะครับเพราะว่ารากไผ่เนี่ยมันเป็นเส้นใยประสานกันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในการตัดสินใจปลูกไผ่หนึ่งละถ้าคุณเน้นใช้ลำคือทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็ควรเลือกไผ่ให้เหมาะสมนะครับถ้าเน้นกินหน่อไม้หรือเน้นจำหน่ายหน่อไม้สดไม่ว่าในหรือนอกฤดูกาลเนี่ยควรเลือกไผ่ให้เหมาะสมอย่างเช่นพวกกิมซุงปักกิ่งแล้วก็พวกไผ่ตรงที่หน่อไม้อร่อยหน่อย แต่ถ้าเน้นที่ว่าต้องการใช้ลำอาจจะทำสวนลำไยทำสวนไม้ผลต้องการใช้ลำไปค้ำยันหรือต้องการจำหน่ายลำเนี่ยในตอนนี้หรือในยุคนี้ไผ่เศรษฐกิจที่น่าสนใจที่สุดคือไผ่ซางหม่นนะครับแล้วก็มีไผ่เก้าดาวเข้ามาด้วยเป็นไผ่ตัวใหม่แต่ผมยังไม่ได้ปลูกนะครับบอกตรงเพราะว่าผมรอเก้าดาวที่ไร้หนามก่อนผมเคยปลูกเก้าดาวมีหนามแล้วมันไม่ work หนามมันแข็งมากผมขี้เกียจไปแต่งกิ่งสางกอ เอาละผมสรุปให้เลยก็แล้วกันพื้นที่ที่เหมาะสมที่ดีที่สุดนะครับสำหรับคนที่สมมติว่ามีไผ่อยู่2ต้นเป็นไผ่เน้นรับประทานหน่อไม้สดเนี่ยหาที่ชุ่มชื้นติดห้วยห่างขอบสระสัก 4-5 เมตรหรือที่เป็นแอ่งนิดนึงนะครับปลูกได้เลยรับรองออกหน่อตลอดปีสังเกตได้ง่ายบริเวณไหนที่มีหญ้าเขียวทั้งปีบริเวณนั้นแหละคือมีความชื้นตลอดทั้งปีนะครับอยากปลูกไผ่ไว้เพื่อคลุมพื้นที่ไม่เน้นจำหน่ายหน่อไม้สดไม่เน้นกินหน่อไม้สดอาจจะเลือกไผ่ซางหม่น หรือไผ่รวกพวกนี้นะครับไผ่ซางหม่นไผ่รวกดำไผ่สร้างไผ่พวกนี้แหละหรือไผ่หกยักษ์กันไปเลยก็หาพื้นที่เนินสูงอย่างเช่นพื้นที่ลูกรังไผ่พวกนี้จะลำแกร่งมากครับเพราะว่าด้วยสภาพพื้นที่ที่ทรหดน่ะพูดง่ายๆเขาจะพัฒนาลำที่มีความแกร่งมากเพราะว่าผมเคยปลูกไผ่ชนิดเดียวกันบนพื้นที่ต่างกันแล้วลองตัดลำไปใช้ไผ่ที่ปลูกบนพื้นที่เนินสูงเนี่ยหน่อไม้ก็ไม่ค่อยอร่อยนะแต่ลำเนี่ยแกร่งมากเอามีดฟันดูจะรู้เลยว่าไผ่ตัวนี้ปลูกอยู่บนพื้นที่เนินสูงหรือที่ลูกรังและไผ่อีกลำหนึ่งที่อายุเท่ากันนะปลูกอยู่ที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์และที่สำคัญพื้นที่ที่ผมว่ามีน้ำขังนิดหน่อยเป็นดินเหนียวปนร่วนนิดนึง จะออกหน่อดีมากครับออกหน่อตลอดทั้งปีเลือกสายพันธุ์ให้ถูกเลือกสายพันธุ์ให้ดี ชอบแบบไหนเน้นอะไร เลือกไผ่ชนิดนั้นตามเจตนาของเรานะครับค่อยๆปลูกค่อยๆขยายไม่ต้องเน้นตูมเดียวเพราะว่าไผ่ให้ผลผลิตไวผ่านหนึ่งฤดูฝนเนี่ย เราก็เริ่มเห็นผลผลิตขึ้นมาแล้วนะครับอย่างไผ่ซางหม่นโซนนี้ผมเพิ่งปลูกเมื่อพฤษภาปีที่แล้วนะครับก็รีวิวให้ดูอยู่อันนี้ก็ทยอยออกหน่อรอบกอนะครับถือว่าดกทีเดียว ก็ถือว่านำประสบการณ์มาแชร์มาเล่าสู่กันฟังขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดสวัสดีครับ